สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ข้างนอกก็มาชมกันต่อนะคะ ไปรับจ้างไปเลื่อยไม้ทำทุกอย่างนะคะทำทุกอย่างแล้วหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวนะ งานหนักมากทำงานเหมือนผู้ชายเลยไปเลื่อยไม้ในป่า ทุกคนคิดดู เออ หนักนะ งานเลื่อยไม้ในป่า เออ ต้องเลื่อย เลื่อยเสร็จแล้วก็แบกอะไรเงี้ย เออ ใช่ไหม ทุกคนคงจะเดาภาพออกนะ การเลื่อยไม้ เลื่อยไม้สมัยโบราณ สมัยก่อนนะคะ ใช้มือใช้แรงคนในการเลื่อยนะคะ ไม่ได้มีเลื่อยไฟผงไฟฟ้าอะไรเหมือนสมัยนี้นะคะ ก็แหละทำงานขยันสายตัวแทบขาด อืม หาเงินได้มาก็เอามาให้แม่ เอามาให้ยาย อ่า เอามาให้ยาย ยายก็ไม่ได้ไปทำงาน เพราะว่าเลี้ยงลูกอยู่บ้านอย่างเดียว เออ เลี้ยงลูกอยู่บ้าน เพราะว่าลูกก็เดี๋ยวก็คลอด เดี๋ยวก็คลอดอะไรเงี้ย เออ ก็มีหน้าที่เลี้ยงลูกอยู่บ้าน จะไปทำงานก็ไม่เป็นอันทำ เพราะว่าลูกเล็กใช่ไหม เออ ทำทำ ทำมั่งไม่ทำมั่ง ส่วนใหญ่ก็จะเลี้ยงลูกเนาะ ก็เป็นนะตกเป็นหน้าที่แม่ที่ต้องไปหาเลี้ยงครอบครัว แล้วคนเป็นพ่อเลี้ยงก็เมายำเปงานการไม่ทำ ก็นั่นแหละ ภาระก็ตกอยู่ที่คนโตคือแม่ของเราเองนะคะ เป็นผู้เลี้ยงครอบครัว แล้วทีนี้ชาวบ้านเขาเห็นว่าแม่เราโดนตี โดนตีเกือบทุกวัน โดนพ่อเลี้ยงตี แม่เราไม่รู้ไงว่าไม่ใช่พ่อ อืม เขาด่าเขาตีก็ยอมเนาะ เพราะไม่รู้ อืม รู้แล้วก็จะทำอะไรได้ เพราะว่าเป็นเด็กใช่ไหม ก็นั่นแหละ ก็วิ่งหนี เออ พ่อเลี้ยงตีเขาก็วิ่งหนี วิ่งหนี หลบทันก็ทัน หลบไม่ทันก็โดน โดนตีอะไรเงี้ย แล้วนี้หนีไปหนีมาไอ้คนชาวบ้าน บ้านใกล้เรือนเคียงอะนะ เขาก็บอกแม่ว่าเนี่ย มึงโตแล้ว เออ มึงโตแล้ว หมายถึงโตก็ไม่ได้โตแบบเป็นผู้ใหญ่อะไรมากมาย หมายถึงโตเป็นวัยรุ่นเอาตัวรอดได้แล้ว รับทำมาหากินได้แล้ว รับจ้างขยันทำมาหากิน เลี้ยงตัวเองรอดแล้วอะไรเงี้ยนะ เขาบอกแม่เราว่าว่า เนี่ย มึงจะไปทนให้มันตีทำไม มันไม่ใช่พ่อมึง เออ มันไม่ใช่พ่อมึงสักหน่อย หนี หนีไปเลยไม่ต้องอยู่กับมัน เออ ตอนที่แม่โดนพ่อเลี้ยงตีเนี่ย ยายก็ไม่เคยช่วยเหลืออะไรใดๆ ไม่เคยห้ามผัวตัวเอง อ่า ไม่เคยห้าม เออ ไม่เคยช่วยลูกตัวเองเลย ระหว่างที่โดน โดนพ่อเลี้ยงตีเนี่ยอืมโดนผัวตัวเองตีเนี่ยเห็นผัวตัวเองตีลูกตัวเองเนี่ยไม่เคยไม่เคยช่วยก็ปล่อยให้ตีอยู่นั่นแหละเออวิ่งหลบทันก็ทันหลบไม่ทันก็โดนตีอะไรเงี้ยไม่เคยช่วยยายอ่ะไม่เคยช่วยเลยอันนี้อันนี้เราไม่ได้สร้างเรื่องขึ้นมาเองนะอันนี้คือแม่ แม่เราเล่าให้เราฟังนะคะ ไม่ได้โกหกหรือสร้างเรื่องหรือสาวไส้ให้กากินแต่ประประการใดเป็นเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจริงนะคะ นั่นแหละชาวบ้านเขาก็เลย เล่าให้แม่ฟังเพราะว่าเขาสงสารแม่ว่าโดนตีโดนด่าโดนทรกรรมโดนทรมาน เกือบทุกวันทั้งๆที่แม่ก็ขยันทำมาหากินหาเงินมาเลี้ยงดูครอบครัวอะไรเงี้ยทำไม ทำไมพ่อถึงตีอะไรเงี้ย ชาวบ้านเขาทนไม่ไหวเขาสงสารเออเขาสงสารเขาก็เลย บอกแม่ว่าเนี่ยเนี่ยอย่าไปอยู่กับมันเออมันไม่ใช่พ่อมึงมันเป็นพ่อเลี้ยงเออ มันไม่เห็นมึงเป็นลูกเออมันตีมึงตลอดมึงหนีไปเลยไม่ต้องมาอยู่กับมันหนีไปเลยเออมึงโตแล้วไม่ต้องมาอยู่กับมัน เขาก็บอกแม่แบบนี้นะ เขาบอกให้แม่หนีไปไม่ต้องมาทนทรมานอยู่กับคนแบบนี้ แล้วทีนี้ อ่า แม่แม่ก็ไม่หนีเพราะว่าอะไรเป็นห่วงแม่ตัวเองเป็นห่วงยาย ก็ไม่หนีเออเป็นห่วงยายก็เลยทน ทนอยู่ต่อไปทนอยู่ต่อไปแม่เป็นคนขยันนะหาเงินได้ก็เอามาเอามาซื้อที่เออเอามาซื้อที่ เอามาซื้อที่ที่ที่ปลูกบ้านของยายนะอันนั้นก็คือเงินของแม่เป็นคนหาเงินมาซื้อสมัยก่อนที่มันไม่ค่อยแพงเนาะ ที่มันไม่แพงแล้วก็ ใครขยันก็สามารถไปจับจองได้ฟรีๆอะไรอย่างเงี้ยนะเออเวลาขายก็ขายถูกๆอะไรเงี้ย อ่าที่มันไม่แพง ยายก็หาเงินเออไม่ใช่ยายหาเงิน แม่หาเงินมาเพราะแม่เป็นคนโตเนาะ โตกว่าเพื่อนอ่ะอืมแม่หาเงินมาซื้อที่ปลูกบ้าน บ้านที่ยายอยู่ปัจจุบันนะนะ ก็ ก็ใบที่ก็เป็นชื่อยายใช่ไหมอืมเพราะว่าแม่ยังเด็กยังยังเป็นเจ้าของทรัพย์สินไม่ได้เออเจ้าของที่ ก็เลยหาเงินมาซื้อ เป็นชื่อยาย อ่าก็แม่ตัวเองเนาะใครจะไปคิดเนาะก็ไว้ใจแหละเป็นแม่ตัวเอง หาที่ซื้อบ้านซื้อเออหาเงินซื้อที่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 ปลูกบ้านได้แล้วก็หาเงินซื้อซื้อที่ไร่อีกที่ไร่ก็ประมาณสิบ สิบห้าไร่ประมาณนี้นะ ที่ไร่ที่ห่างจาก ห่างจากบ้านไปประมาณ ห้ากิโลหกกิโลนะ แม่ก็หาเงินมาซื้ออีกสิบสิบกว่าไร่นะสิบประมาณสิบห้าไร่นะ แล้วก็แม่ก็เป็นคนขยันเนี่ยก็ทำงานไม่หยุดทำงานไม่หยุดทำงานไม่หยุดเออ ทำงานไม่หยุดแล้วทีนี้ พอ โดนพ่อเลี้ยงตีได้หลายปีอืมหลายปี พอแม่โตเป็นสาวไอ้ ไม่ใช่ว่าโตโตเป็นสาวหรอกเออโตโตแล้วแหละโตแล้วก็มี แม่ก็แต่งงานเนาะ ไอ้เรื่องแต่งงานก็ไม่ได้รักกันนะคุมถุงชนเออ แม่โดนคุมถุงชนนะให้แต่งงานกับพ่อเราอ่าพ่อเราไม่ได้รักกันแต่ว่า สมัยโบราณนะเขาชอบคุมถุงชนก็คือ เออหาคน คนโสดมาแต่งงานกันจับมาแต่งงานกันอะไรเงี้ย คนเฒ่าคนแก่เขาก็บอกแม่ว่าเนี่ยเอามันไปเถอะแต่งมันไปเถอะเออแต่งกับพ่อเราแต่งไปเถอะเขาจะได้พาทำมาหากินอะไรเงี้ย คนโบราณอ่ะเนาะอืมคนไหนโสดเขาก็จะหาผัวให้หาเมียให้อะไรอย่างนี้แหละอืม แม่ก็เลยต้องแต่งงานกับพ่อนะอืม ก็หลังจากนั้นนะ ก็มีเราเป็นคนโตคลอดออกมาแล้วก็ น้องสาวเราเป็นคนกลางแล้วก็น้องชายเราเป็นคนเล็กนะตอนนั้นเราอายุประมาณ น่าจะสิบสิบกว่าขวบเออสิบกว่า สิบกว่าขวบแล้วทีนี้ ตาเลี้ยงเราเนี่ยก็เสียชีวิต เพราะว่า ป่วยเพราะว่ากินเหล้าเยอะแล้วก็ นั่นแหละเออก็ก็เสียชีวิตเนาะ แม่เราก็หมดเคราะห์หมดโศกแล้วอืม ก็เขาก็ป่วยอยู่หลายปีนะกว่าเขาจะเสียชีวิตนะ อืม ก็เสียชีวิตเนาะ แล้วทีนี้ก็มาเล่าต่อถึงชีวิตของแม่เรานะ แม่เราโดนคุมถุงชนนะก็คือการแต่งงานโดยที่ไม่ได้รู้จักกันไม่ได้รักกันนั่นแหละก็ มีลูกสามคนนะเราเป็นคนโต แล้วก็มีน้องสาวและน้องชาย นะคะ นั่นแหละแม่เราก็ เออเล่าเรื่องพ่อเราต่อ พ่อเราก่อนที่จะมาแต่งงานกับแม่เราเนี่ย เขาเคยมีเมียมาแล้วอ่า เขาเคยมีเมียมาแล้วแล้วเขามีลูกแล้วสามคนจ้า แล้วคนเฒ่าคนแก่น่ะเขาไม่เล่าให้ฟังเขาเล่าแค่ว่าเออเคยมีเมียแล้ว เออเราเลิกกันแล้วเขาเล่าแค่นี้แต่เขาไม่ได้เล่าเบื้องลึกเบื้องหลังไงอืม แล้วนี้มารู้ทีหลังเนาะก็คือ แต่งงานอยู่กินกันฉันสามีภรรยากับเมียเก่า อ่าแล้วมีลูกด้วยกันสามคน แล้วก็เลิกกันอ่าเลิกกันก็ไม่รู้เลิกเลิกแบบไหนอันนี้เราไม่รู้เป็นเรื่องของเรื่องของคนโตเราไม่รู้เรื่องเราเป็นเด็กอ่า แต่เรามารู้ทีหลังแม่เรารู้ทีหลังอ่า แม่เรามารู้ทีหลังเนาะ เดี๋ยวจะเล่าต่อนะคะ ก็ อ่า มารู้ทีหลังว่าพ่อน่ะ มีลูกมีเมีย กับอดีตนะกับเมียคนแรก อืม เมียคนแรกแล้วก็มีลูกด้วยกันสามคนแล้วก็เลิกกัน แต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันก็คือ แต่แต่พ่อมามาคุมถุงชนมาแต่งกับแม่เรา แต่แต่พ่อเราจดทะเบียนสมรสกับแม่เราแต่ถูกต้องตามกฎหมาย แต่กับเมียแรกเขาไม่ได้จดทะเบียนสมรสเนาะ อืม ระหว่างที่อยู่กับแม่เราอ่ะก็ก็ค่อนข้างจะจะเรียกว่าไง อ่า พ่อเรามีนิสัยที่ ชอบบงการ อ่า ชอบบงการครอบครัว ก็คือหมายถึงว่า เขาจะเป็นคนอารมณ์ร้าย อารมณ์ร้ายและเกรี้ยวกราด อารมณ์ร้อนด้วย อืม ไม่ว่าใครจะพูดอะไรในครอบครัว ทุกคนห้ามพูด เขามีสิทธิ์พูดคนเดียว อ่า เขามีสิทธิ์พูดคนเดียว แล้วเขาก็ปากคอเราะร้ายมาก เวลาเขาโมโหเหลือไม่ได้ ไม่ได้ดังใจเงี้ย เขาก็จะด่า เออด่าคำหยาบอ่ะ อืม ด่าคำหยาบ ด่า หยาบคายอ่ะ เออ ด่า ด่าแม่เรา ด่ายาย ยายเราซะไม่มีดีอ่ะ เออ นั่นแหละ คำหยาบเนาะ <laughs> เออ เขาก็ด่าด่าด่าเวลาเขาไม่ได้ดังใจ เขาก็ชวนทะเลาะนู่นนี่นั่นน่ะนะ นิสัยเอาแต่ใจนั่นแหละ เออ นิสัยเอาแต่ใจ โตแต่ตัวแต่วุฒิทางภาวะไม่โตตาม อืม พอเขา เมื่อก่อนเราไม่เข้าใจไง เออ ไม่เข้าใจว่าทำไมพ่อแม่ต้องทะเลาะกันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้เราโตแล้วเราเข้าใจแหละ ต้องขออภัยนะ พอดีคนข้างบ้านสตาร์ทเครื่องตัดหญ้าแล้วมีเสียงรบกวนนะคะ ก็เลยจะอัดเสียงต่อไม่ได้นะคะ เอาไว้ชมต่อตอนต่อไปนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ